Let's go รีวิวสิงห์บุรี ร้านไม่ลับแต่เราไม่รู้ วันนี้แอดพาเพื่อนๆมาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าอาริยะเบเกอรี่ค่ะ ร้านนี้ไม่ได้มีแต่ขนมนะคะ มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน และเมนูเด็ดก็คือ สเต็ก สลัด แล้วก็สปาเกตตี้ค่ะ ซึ่งสลัดของเขานะคะ เป็นผักสลัดออร์แกนิก ได้มาตรฐานอินทรีย์ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องดื่มไว้บริการมากมายเลยค่ะ อีกอย่างที่แอดแนะนำนะคะ แอดรู้สึกว่าทานข้าวที่นี่เหมือนทานข้าวที่บ้านเลยค่ะ บรรยากาศเหมาะกับการมานั่งเมาท์มอยกับเพื่อนฝูง หรือมานั่งคุยเรื่องงานก็ได้นะคะ เหมาะจริงๆเลยค่ะ แล้วพนักงานต้อนรับก็ต้อนรับดีมากเลย บรรยากาศก็ร่มรื่น ต้นไม้อยู่ทุกส่วนของร้านเลยค่ะ ขนมก็อร่อย